สวัสดีครับ โจนะครับ จากนิสสันเอ็กชัวครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมนะครับ มาเตรียมแต่งรถเพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ วันนี้เป็น Nissan Navara นะครับ รุ่น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ Black Edition นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็สีที่ขายดีด้วยนะครับ เดี๋ยวโจพาเพื่อนๆไปชมนะครับ วันนี้มีการติดตั้งตกแต่งเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีทั้งหมดกี่คันครับ วันนี้เดี๋ยวไปชมกันครับ คันนี้นะครับเป็น Navara รุ่น Black Edition เกียร์ออโต้ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ออโต้ก็จะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ นี่ก็มีการติดตั้งตัวอักษร Navara สีแดงนะครับ พร้อมกับโลโก้ โปร โฟร์ เอ็กซ์ ติดตั้งเพิ่มเติมไปให้แล้วนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับมีติดตั้งตัวอักษรนะครับ ก็ทำให้รถมีความสวยงาม แล้วก็ความโดดเด่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบคอส ไอ แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime ด้วยนะครับ นี่เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้ Black Edition ครับ ฟิล์มก็มีการติดตั้งไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดฟิล์ม Hi-Kool Ceramic นะครับ เป็นลูกค้าเลือกมานะครับ บานหน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนด้านข้างเลือกเข้มเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งแล้วนะครับ กันรอยรองมือก็ติดตั้งแล้วนะครับ อย่างนี้ ที่สำคัญเลยนะครับ roll bar roll bar เหล็กนะครับ ติดตั้งแขวนครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย พร้อมกับครอบไฟท้ายครอบไฟหน้าต่างๆ ก็ติดตั้งให้แล้วนะครับ วันนี้อีกคันนะครับ คันนี้เป็นแคป Black Edition นะก็สีเดียวกันด้วยนะครับ สีเทาลัมโบนะครับ ที่เราเรียกกัน ไฟหน้าสวยๆนะครับ คอสไอ แอล อี ดี สี่ดวงนะครับ พร้อมกับ ตัวอักษรนาวาร่าที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปครับ ส่วนคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนโลโก้เป็นแบบ โฟร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆแต่งไปนะครับ อันนี้เป็นแคปนะครับ วันนี้ก็จะมี ติดตั้งแคป สองคันนะครับ แล้วก็สี่ประตู หนึ่งคันนะครับ นี้ครอบไฟหน้าติดแล้วนะครับ ตัวอักษรนาวาร่าสีแดงพร้อมกับโลโก้ ติดตั้งไปแล้วครับอันนี้ ไปดูที่กำลังติดตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวโจพาไปดูด้านหลังนะครับ ที่กำลังติดตั้งกันอยู่นะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับ ของสี่ประตู Black Edition นะครับ สีเทาลัมโบ ครับติดตั้งกันรอยรองมือนะครับ โลบาเหล็ก นะครับ ก็ติดตั้ง liner ของนิสสันแท้นะครับตรงนี้เลย แล้วก็ มาดู อีกคันนะครับ ที่เป็น แคปนะครับ ช่างก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เตรียม ติดตั้ง roll bar คันที่สองนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับนาวาร่าสีเทาลัมโบ ครับสามคันที่กำลังติดตั้งชุดอุปกรณ์อยู่ตอนนี้ก็ ตกแต่งคล้ายๆกันนะครับ เพราะว่า นิสสัน เอ็กเค ชัว ของเราเวลาแต่งรถต่างๆ ก็มีการรีวิวให้ลูกค้าชมลูกค้าก็จะ เลือกมาแต่ง แบบเดียวกันก็เป็นส่วนใหญ่นะครับผม นะครับตอนนี้ก็มีการ ติดตั้ง roll bar อยู่นะครับ เมื่อวัดเรียบร้อยแล้วก็ ช่วยกัน จัดวางนะครับ ครับติด roll bar เหล็กนะครับ นี่ก็ติด แต่งรถที่ติดตั้ง roll bar ด้วยกันทั้งหมดสามคันเลยนะครับ วันนี้แล้วก็ สีเทา ลัมโบทั้งสามคันด้วยนะครับ สี่ประตูหนึ่งคันแล้วก็เป็น แคป สองคันนะครับวันนี้ เพื่อนๆถ้าสนใจนะครับ ต้องการอยากได้รถนิสสัน นะครับ ตกแต่งสวยๆนะครับ ก็ติดต่อทักเข้ามาหาโจได้นะครับ โจอยู่ที่นิสสันเอ็กเคชัวนะครับ ฝากเบอร์ไว้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง สี่ เก้า แปด นะครับ